เราก็ดูสิ่งปลูกสร้างที่ประเทศจีน ได้มาเช่าพื้นที่ของสปป.ลาว 99 ปี ในการมาสร้างเมือง อยู่ที่นี่เนาะ ก็ เรียกว่าเมืองใหญ่มาก กำลังก่อสร้างอยู่ คอนโดสูงๆหลายตึกเลย99 ปี ตอนนี้ก็ผ่านไปหลายปีอยู่ ก็สร้างได้เยอะมากแล้ว ตึกอาคารก็สวยงาม เราก็มาดูฝั่งไทยบ้างนะฝั่งไทยก็ เริ่มจะมีร้าน กาแฟร้านอาหาร เพราะว่าโควิดเริ่มซาก็ นักท่องเที่ยวก็ มาเยี่ยมเยียนเชียงรายในช่วงฤดูหนาว ก็จะได้มีที่พักจะได้มีอาหารกาแฟ ได้ ชิมกันเนาะ ร้านค้าก็ เพิ่มขึ้นมากแล้ว ก็มาได้นะหน้าหนาวนี้ ธันวามกราก็เริ่มหนาวแล้ว เราก็อยู่กลางแม่น้ำโขงนะสามเหลี่ยมทองคำ นั่งเรือเราก็นั่งเรือ ชมวิวทิวทัศน์ไปก่อน ชมตึก ทางฝั่งสปป.ลาวกันก่อน กำลังเร่งก่อสร้างกัน เราอยู่บนเรือนะก็ทำให้โคลงเคงโคลงเคงมั่ง แล้วแต่คลื่นลมแรงมาเนาะ แม่น้ำก็มีสีแดง เล็กน้อยเนาะ ก็พาท่านชม บริเวณ ทิวทัศน์ชมก้อนเมฆ ชมท้องฟ้าชมแม่น้ำโขงกันนะวันนี้นะ ใครมีโอกาสมาก็ แวะมาได้ที่สามเหลี่ยมทองคำ ก็อยู่ เชียงรายนี่เอง โอ้ยตอนนี้เราเริ่ม เครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้วก็ต้อง พุ่งฉิวหน่อย มีหลายลำ ก็ส่วนมากก็จะเป็น ฝรั่งเยอะนะฝรั่งก็มาเยี่ยมชมประเทศไทยประเทศลาวประเทศพม่าเยอะ แต่ก็ ผู้คนก็บางตาอยู่ยังไม่ค่อยมีมากเท่าฤดูหนาวเนาะ ฤดูหนาวก็น้ำก็คงจะลดลงกว่านี้ก็คงจะสวยงาม ท้องฟ้าเมฆหมอกก็สวยงาม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบบ่ายโมงแล้วเนาะ ตามเวลาในประเทศไทยนะ ก็ให้ชมบริเวณกลางแม่น้ำโขงกันก่อน เราก็จะขึ้นท่าเรือแล้ว ตอนนี้ถึงท่าเรืออะไรก่อนเนี่ย ดอนซาวท่าเรือดอนซาวก็จะมีตลาด ช้อปปิ้งเล็กๆน้อยๆของฝากของที่ระลึก ของบำรุงชูกำลังก็จะมี ท่าเรือดอนซาวนะ น้ำไหลแรงเนาะ ก็ชมการจอดเทียบท่าของช่างขับเรือของเรา เราก็จะ เอาด้านข้างเข้าจอดนะ ตามปกติก็ ดับเครื่องเรียบร้อย ใช้แรงเฉื่อย แรงเฉื่อยมา
นี่อยู่ที่เก่าครับ
อ๋อนี่มีฐาน เราก็จะขึ้นฝั่งก่อนนะสาธุสาธุสาธุ